พบกับช่องเด็กกรุงลงทุ่งนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆจะพามาเก็บนะคะข้าวโพดนะคะที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะฝักโตมากทุกคน ดูเลยความโตของมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าสุกแก่นะเพราะว่า จริงๆอ่ะเป็นคนชอบกินข้าวโพดอ่อนนะข้าวโพดอ่อนหมายถึงว่าไม่แก่จัดนะคะ แต่ว่า สีมันก็จะไม่เหลืองเข้มนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดเหลืองนะคะ ทุกคน แช่แดนได้แล้วกระสอบปุ๋ยมาค่ะทุกคนมาเก็บ ข้าวโพดกัน อันนี้จะบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าที่มันล้มนี่เป็นเพราะว่าพายุนะคะ ทุกคน ฝนตกนะคะ ช่วงนึงฝนตกหนัก แล้วก็ทำให้มันล้มนะคะ ก็เลยต้องเอาไม้นะคะ มา ทำค้างให้มันนะคะ มันอาจจะมี เป็นหนอนเป็นอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ มันก็มีเป็นฝักที่มันเป็นหนอนเป็นอะไรบ้างช่างมันไม่เป็นไร แต่ให้เรากินแล้วเราสบายใจเนี่ยค่ะทุกคน เป็นหนอนนะคะ เฮ้ยเสียใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแย่งๆกันกินเนาะ เฮ้ย หนอนตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ตกใจหมดเลย จะรอดไหมคะ กลัวก็กลัวนะทุกคนแต่ก็อยากเก็บอะ ไปไหนแล้วอะ น่ากลัว โดนดินไปแล้วช่างมันเถอะ ใส่ไป ไปต่อกันนะทุกคน จะบอกก่อนนะคะ ต้องออกตัวก่อนนะคะว่า ถึงจะมาเป็นเกษตรกรนะทุกคน แต่ จะบอกว่าเป็นคนกลัวหนอนนะทุกคน กลัวหนอนกลัวแบบ ไส้เดือนกิ้งกืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตากล้องยังขำเลยนะคะทุกคน กลัวไส้เดือนกลัวกิ้งกือกลัวอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเป็นคนชอบแค่เป็นคนชอบปลูกนะคะ ทุกคนเป็นคนชอบปลูกต้นไม้เนาะชอบปลูกทุกอย่างที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ฝักอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ ฝักนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเก็บไปก่อน เอาฝักที่มัน เขียวๆมีหนอนไหมอะน่ากลัว อยากกินก็อยากกินนะทุกคนแต่ก็กลัวหนอนเหมือนกันน่ะ จะมีอีกไหมอะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วแหละ น่าจะมีหนอนอยู่นะทุกคน ดูจาก มันมีขี้อะ ทุกคน มันมีขี้หนอนมีขี้หนอนอะมีขี้หนอนอะแต่ว่ามันกินซังข้าวโพดหายไปกุดไปเลยอะ ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยว่าไป เก็บเอาไว้กิน อันนี้ก็ฝักเล็กแต่ว่ามันน่าจะ ไอ้นั่นไปแล้วมีหนอนไหมอ่ะขอดูก่อน <laughs> นี่น่าจะฝักเล็ก ไปต่อค่ะทุกคน เราก็เก็บไปนะคะ อันนี้เราก็ปลูกกันเองนะ มีเด็กๆมาช่วยนะทุกคน มีหลานๆมาช่วย เดี๋ยวเราจะ เก็บไว้กินนะคะ แล้วก็ ต้นไหนที่ยังไม่สุก ที่ยังไม่นั่นเราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่า มีหนอนข้างในด้วย <laughs> นี่ทุกคนมีหนอน เดี๋ยวเคาะมันออกก่อน เก็บไว้กินแล้วก็ขายเนาะ อันนี้มัน กำลังคิดอยู่นะทุกคนว่าต้นไหนที่เราเก็บแล้วอ่ะ กะว่าจะไปตัด ให้ไก่กินนะทุกคนมันเป็นอาหารลดต้นทุนสำหรับไก่ได้นะ ทุกคนหนอนเยอะมาก น่ากลัว ทำยังไงดีอะแต่ว่าก็อยากเก็บไปให้ไก่นะเนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปค่ะ ต้องบุกป่าฝ่าดงไปนะคะทุกคนมัน เยอะแยะมากเลยอะ ไงดีอะ จริงๆก็เก็บให้หมดเลยก็ได้มั้งถึงขั้นเก็บแล้วมันมีหนอนเนี่ยทุกคนทำยังไงดี เฮ้ยอะไรวะ มันโดนขา กิ่งไม้โดนขาทุกคนตกใจหมดเลย นี่ อุ๊ยฝักเล็กฝักใหญ่เก็บไปเถอะเนาะ ขายบ้างกินบ้างฮ่าๆไป คราวที่แล้วนะทุกคนที่เราปลูกข้าวโพดไอ้นั่นกันอ่ะ มันเป็นข้าวโพดสีขาวอ่ะ เราได้รู้ปะ ประมาณนี้แหละเท่ากันประมาณ200ต้นอ่ะเราได้140 บาท แต่เรากินกันอิ่มมากเลยนะทุกคนทั้งกินทั้งแจกนะ140 บาท ได้ซื้อได้กินได้ขายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นกำไรไป ถ้าถามว่าเปลืองน้ำเปลืองไฟไหมเราอย่าไปคิดนะคะ ว่าน้ำไฟมันจะแพงเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำประปาเนาะอันนี้ใช้น้ำบาดาล แต่ว่าก็จะมีแค่แบบว่าค่าไฟ ในการสูบน้ำขึ้นมา ในการสูบน้ำขึ้นมาลดแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนะทุกคนมันก็ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่อ่ะ นี่ฝักใหญ่เวอร์ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลดก็ปล่อยให้มันโตไปตามธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยฮอร์โมนนะทุกคน ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยหนอนนะทุกคนเรากลัว ฆ่ามันก่อน อย่าว่าเรานะทุกคนเราเป็นคนกลัวหนอนแต่เราเป็นคนชอบปลูก แต่ก็อาจจะขัดกันหน่อยเนาะ โอ้มีมดด้วย ทุกคนมีมด แบบมดเราไม่ได้กลัวนะทุกคนแต่เราแค่ให้ดูเฉย ว่ามันมีมด เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนว่าข้างในมันสุกหรือเปล่าแต่ว่าก็จะบอกว่ามันสุกแหละ แกะยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดู เม็ดเรียงสวยมากเลยนะทุกคน ดูด้านในกันเลยนี่ นี่ เป็นไงล่ะ ผลงานของเรา ปลูกเองกินเองทุกคนมีความสุขเนาะ อยากกินเราก็ปลูก อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า เราก็ ทุกครั้งที่เรากินเราก็จะมีความ สุขใจอ่ะแบบภาคภูมิใจที่แบบว่า เราได้ปลูกกินเองเนาะ นี่กรุงเทพนะจะบอกให้ว่า ฝักหนึ่งก็ประมาณ14-15 บาทแล้วนะ แต่นี่คือเราปลูกเอง เดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ข้าวโพดคลุกเนยอุ๊ย ข้าวโพดคลุกเนยกันนะทุกคน เดี๋ยวจะวันนี้เราจะทำเมนูข้าวโพดคลุกเนยแต่ว่า เนยไม่มี เดี๋ยวต้องไปซื้อเนยก่อนที่ ว่าขำทำไมเหรอ
เต็มเต็มกล้องเลย
เดี๋ยวเราจะเอารูปพม่าที่เต็มกล้องออกวิดีโอ YouTube นะ
ทุกกันได้
เดี๋ยวเราไปเอามาตาชั่งมาชั่งก่อนนะ18 โลครึ่งนะทุกคนกระสอบแรก ดูกระสอบที่สอง 15 โลครึ่ง 15 กับ 18 เท่าไหร่ 33 โล 200 ต้นเราได้ 33 โลแล้วทุกคน
แล้วยังมีปูแถมให้อีก
ทุกคนคะ เก็บข้าวโพดเสร็จแล้วค่ะ ได้อยู่ประมาณ 33 โลนะทุกคนจากข้าวโพด 200 ต้นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่เราปลูกนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วิธีการปลูกข้าวโพดนะคะของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะรื้ออันนี้ให้หมดนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะลงปลูกข้าวโพดกันใหม่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 200 ต้นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราอ่ะอยากจะดูว่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูแลแบบให้ดีกว่าเดิมนะคะ ดูว่า 200 ต้นของเราจะได้ผลผลิตมากกว่าเดิมไหมนะคะเด็กๆโชว์ข้าวโพดให้ดูหน่อยเร็วที่เราต้มกิน เย้ ขอตัวไปทำข้าวโพดก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ